แฟนคลับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแห่ส่งกำลังใจให้นางเอกทอฝันกรวีนะครับผมนางเอกคนใหม่ของหมอลำศิลปินภูไทครับ เกิดอีหยังขึ้นครับพี่น้องอ่ะ นางเอกทอฝันนะครับเป็นนางเอกคนใหม่ คนใหม่เลยของศิลปินภูไท แจ้งเกิดนางเอกใหม่ทอฝันกรวีนะครับ ศิลปินภูไท เสียงใสโดนใจพ่อวีรพงษ์วงศิลป์ หมอลำศิลปินภูไท เดินหน้าเฟ้นหาพระเอกนางเอก ใหม่มาประดับเวทีเพิ่มดีกรีความอลังอยู่เสมอ ล่าสุดพ่อวีรพงษ์วงศิลป์คว้านางเอกใหม่เสียงใสกริบทอฝันกรวีวัย 18 ปี มาประดับเวทีจรดปากกาเซ็นสัญญาจองตัวไปหมาดๆเรียกว่าเป็นนางเอกที่มีความเป็นหมอลำติดตัวมาโดยสายเลือด รักในเสียงเพลงและหมั่นฝึกฝนเป็นต้นทุนเดิม พอเรียนจบปุ๊บก็ทำตามความฝัน พุ่งตรงมาสมัครเป็นนางเอก หมอลำกับพ่อวี อยู่ที่ศิลปินภูไทแบบด่วนๆ เสียงใสโดนใจ จนขึ้นแท่นเป็นนางเอกคนใหม่เป็นที่เรียบร้อย ทอฝันเผยว่า จุดเริ่มต้นของการเป็นหมอลำเกิดจากคุณป้าของทอฝันชอบดูหมอลำมาก เป็นแม่ยกตัวยง ท่านเลยอยากให้หนูมาเป็นหมอลำ ประกอบกับที่หนูอยากเป็นหมอลำอยู่แล้ว ก็เลยตัดสินใจมาออดิชั่นกับทางศิลปินภูไทค่ะ ต้นตระกูลของหนูเป็นหมอลำอยู่แล้ว มีย่าเป็นหมอลำ เรียกว่าฝังอยู่ในสายเลือด ที่มาสมัครกับพ่อวีรพงษ์วงศิลป์ก็เพราะรู้สึกว่าศิลปินภูไทคือหมอลำที่ตอบโจทย์สำหรับวัยรุ่นที่ต้องการโอกาสแบบหนูค่ะ เลยตัดสินใจมาอยู่กับพ่อวีรพงษ์ตอนนี้มาอยู่กับศิลปินภูไทก็ได้โชว์ร้องเพลงฮอยกอดภูยอดรวยค่ะ จะขึ้นโชว์ในช่วงเมดเล่ของพ่อวีค่ะ ตอนนี้เริ่มมีแฟนคลับบ้างแล้ว ล่าสุดก็มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งทักมาบอกว่า หนูคือไอดอลของเขา ซึ่งในชีวิตของหนูไม่เคยคิดเลยว่า หนูจะสามารถเป็นต้นแบบในชีวิตให้กับใครได้สำหรับหมอลำหน้าใหม่แบบหนูรู้สึกดีใจและภูมิใจมากค่ะ พ่อวีและหัวหน้ามาร์คและ พี่ๆในวงแนะนำหลายๆเรื่อง ฝากแฟนๆช่วยส่งแรงเชียร์แรงใจให้เด็กหญิงที่เดินตามความฝันคนนี้ด้วยนะคะ รักหนูน้อยๆแต่รักนานๆ เร็วๆนี้จะมีเพลง cover มาฝากติดตามด้วยค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ น้องทอฝันกรวีนะครับ ศิลปินภูไทเนาะพี่น้องเนาะอุ้ยสวยสวย สวยมาก นี่ อีก นี่ครับเป็นศิลปินคนใหม่นะครับของ หมอลำศิลปินภูไทยเนาะอายุวัยเพียง 18 ปี ชื่อน้องทอฝันกรวีนะครับแล้วล่าสุดนะครับผมน้องทอฝันกรวี นี่ครับเห็นทางเพจศิลปินภูไทยนะครับได้โพสต์บอกว่าฝากเป็นกำลังใจให้นางเอกน้อยผู้นี่น้ำเด้อพี่น้องฝากพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ FC เอ็นดูน้องด้วยนะครับทอฝันกรวี แล้วล่าสุดเร็วๆนี้นะครับน้องทอฝันกรวีกสิ cover เพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับนั่นก็คือเพลงเอิญหักนางเอกน้อยครับผมเร็วๆนี้นะครับเอิญหักนางเอกน้อยของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเฮาก็ได้ไปเห็น มีอยู่คลิป เห็นคลิปที่น้องได้ลอง cover นะครับเหมือนเอาไปซ้อมร้องอะนะ เป็นบางช่วงนะนี่นะครับพี่น้องอ่ะ
นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายคันบ่วังไลนางลาลืมง่ายฝ่าบ่พาหัวเป็ดสีสะเกตบ้านน้องบ่ห่างบ่ไหลลางแม่นหักซ้ายตายเป็นผีน้องกะสิทาตายเป็นหมาน้องกะสิคนเครียดเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 ละมาเด้อมาอายมาฟังน้องนั้นโดลำอย่าใจดำกับนางเอกหน่อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนของใจให้คืนคงให้คืน ของ
ว้าวปรบมือปรบมือปรบมือ อ่ะ เพลงนี้นะครับผมเป็นเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอิญหักนางเอกน้อยนะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต้นฉบับเพลินนะครับมียอดวิวทะยานขึ้นสู่15 ล้านวิวแล้วนะครับผมเอิญหักนางเอกน้อยศิลปินต้นฉบับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคำร้องทำนองโดยอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ครับเรียบเรียงดนตรีโดยอาจารย์บุญหลงมงคลพรครับโปรดิวเซอร์ทนายเอกกิติศักดิ์ อำนวยการผลิตโดยบอสโจยมนินทร์นะครับ production ก็น้ำเพชรสตูดิโอกราฟิกวิเลศจันทเขตนะครับค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับล่าสุดน้องท่อฝันจะนำมาร้อง cover นะครับพ่อแฟนคลับของอีหลาอุงอิงนะครับ ได้เห็นน้องท่อฝันเอามาร้องนะครับแล้วก็จะมีโปรเจกต์เอามาร้อง cover เร็วๆนี้นะแฟนคลับน้องอุ๋งอิงว่าจังไดแน่พี่น้องครับแห่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องท่อฝันมากมายเลยครับผมก็จะเห็นว่า นี่เนาะ นี่นะครับอยู่ในช่องของศิลปินภูไทยเลยนะครับอยู่ในช่องแอปดำเนาะต่อเนาะก็เป็นเสียงเป็นนี่ครับคลิปเดียวกัน
คันบ่วังไลนางลาลืมง่ายฝ่าบ่พาหัวเป็ดสีสะเกตบ้านน้องบ่ห่างบ่ไหลลางแม่นหักซ้ายตายเป็นผีน้องกะสิทาตายเป็นหมาน้องกะสิคนเครี เป็นคนน้องบ่ได้อาย มาเด้อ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 แล้วมาเด้อมาอายมาฟังน้องนันโดลำอย่าใจดำกับนางเอกหน่อย ส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอาย เอิ้นคนของใจให้คืนคงให้คืนของ
อู้เสียงดีเสียงดีครับอายุ 18 ปีเองพี่น้องอ่ะมาเบิ่งคอมเมนต์แน่บัดนี้ครับ คอมเมนต์นี้บอกว่า FC น้องอุ๋งอิงกำลังใจให้นะคะ นี่นะครับมวลมวลครับกำลังใจเด้อจาก FC น้องอุ๋งอิงขอบคุณที่หยิบเพลงนี้มาร้องครับ กำลังใจเด้อจาก FC อีหลาอุ๋งอิงกำลังใจให้น้องกรวีนะครับทอฝันกรวี เสียงมวลหลายจ้า FC อุ๋งอิงขอบคุณมากๆค่ะ แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาให้กำลังใจครับ กำลังใจเด้อครับมวลมวลมวลหลายๆจาก FC อีหลาน้อย คนนี้ก็บอกว่า FC อุ๋งอิงมาให้กำลังใจครับเพราะมากแล้วก็มีศิลปินผู้ไทยมาตอบนะครับ บอกว่าขอบคุณกำลังใจจาก FC อีหลาอุ๋งอิงด้วยนะครับฝากน้องทอฝันอีกหนึ่งคนนะครับนี่อีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าแวะมาส่งพลังใจจาก FC อีหลาอุ๋งอิงFC อีหลาน้อยอุ๋งอิงแวะมาให้กำลังใจครับปังๆครับ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่ามวลมวลครับจาก FC อีหลาน้อยอุ๋งอิงมาเป็นกำลังใจให้ครับ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าสุดยอดครับ FC อีหลาน้อยอุ๋งอิง คนนี้ก็บอกว่า FC อีหลาอุ๋งอิงมาให้กำลังใจครับมวลมวล คอมเมนต์นี้ก็บอกว่า FC ออมาให้กำลังใจครับรอฟังครับ แล้วก็มีศิลปินผู้ไทยมาตอบนะครับขอบคุณกำลังใจจาก FC อีหลาอุ๋งอิงด้วยนะครับฝากติดตามน้องทอฝันอีกหนึ่งคนนะครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่า FC สาวน้อยมากกำลังใจเด้อจ้าร้องม่วนมาก คอมเมนต์นี้ก็บอกว่า FC น้องอุ๋งอิงมาให้กำลังใจครับ FC อุ๋งอิงช่วยเชียร์ค่ะ มวลมวลจ้า FC ออมาให้กำลังใจจ้า คอมเมนต์นี้ก็บอกว่า โอ้ครับผม มวลมวลจ้า FC อีหลาอุ๋งอิงมาให้กำลังใจ อุ้ยเสียงกับมวลเนาะพี่น้องเนาะแล้วกับ FC อีหลาอุ๋งอิงกะมาให้กำลังใจน้องทอฝันกรวีนะครับผม ผมลองเข้าไปเปิดเบิ่งเนาะเอิ้นฮักนางเอกน้อย ปึ๊บ อ่ะเขาก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นจะปล่อยมามือใดเนาะเพลง cover เนาะพี่น้องครับมารอติดตามกันเดี๋ยวบ่าวโจดีไซน์จะมาแจ้งข่าวสารให้ฟังนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปฟังเวอร์ชั่นของน้องทอฝันเนาะ ว่าจะเพราะขนาดไหน เพราะต้นฉบับเพิ่นเฮ็ดไว้ดี และเมื่อกี้ได้ฟังน้องทอฝันร้องก็เพราะในอีกเวอร์ชันหนึ่งเหมือนกัน FC ทั้งน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ และกับบ่าวโจดีไซน์ขอเป็นกำลังใจให้น้องทอฝันกรวีนะครับนางเอกคนใหม่ของทางศิลปินภูไทยก็ขอให้ดังๆ ปังๆนะครับ ขอให้มีแฟนคลับหลายๆ และก็ปล่อยเพลง cover เอินทางนางเอกหน่อยออกมาก็ขอให้ปังๆ ยอดวิวหลายๆ นะครับอ่ะบ่าวโจดีไซน์ขอเป็นกำลังใจให้ครับพี่น้อง สุดยอดเนาะสวยแล้วก็เสียงดีด้วยนะน้องทอฝันกรวีนะครับ ฝากด้วยนะครับ ศิลปินนางเอกคนใหม่ของทางศิลปินภูไทยครับสำหรับมื้อนี้บ่าวโจดีไซน์ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ